อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยว ให้ดูก่อนว่า โตเหมือนกันปลาแบบเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ ว้าว ก็สวัสดียามค่ำคืนนะครับ <laughs> ก็พอดีผมลงเบ็ดตกปลาไว้นะครับเนี่ย ก็ตอนนี้ก็สัก3 ทุ่มแล้วแหละเพิ่งกลับมาบ้านนะครับ ก็เข้ามาดูเนาะก็อยู่ใน บ่อเลี้ยงปลากลางสวนนะครับ ก็ รู้สึกว่าตอนนี้ปลาเขาจะลากสายเบ็ดผมเข้าไป ริมตลิ่งด้านนู้นเนาะ ตรงแสงไฟผมไปนะครับ ก็มันเป็นป่าหญ้านิดหน่อย ก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้ตัวเขายังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าสายเขาไม่ตึงแล้วอะแต่เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะได้ปลาหรือเปล่า บ่อนี้นะครับผมปล่อยปลาไปหลายชุดนะครับชุดแรกๆก็ ปล่อยไปก็ 4-5 ปีแล้ว ชุดหลังๆก็2 ปี ก็มีไซส์ทั้ง4 กิโลกว่ากิโลกว่า2 กิโลกว่าๆเนาะ ก็ตั้งแต่ปล่อยมา บ่อนี้ไม่เคยให้อาหารปลานะครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาติเลย เขาก็จะเป็นพวกปลากินพืช ก็มีสวายบ้าง ปลาสวายก็ไซส์5 โลทั้งนั้นนะครับ 4-5 โล ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นปลากินพืชนะยี่สกนวลจันทร์ตะเพียนพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะ ได้หรือเปล่า แต่ว่า ช่วงกลางวันผมก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วแหละ ได้ นวลจันทร์กิโลกว่าๆแล้วก็ได้พวกตะเพียนเนาะ ตะเพียนไซส์กิโลกว่าเหมือนกันเดี๋ยวผม ขออนุญาตหมุนเบ็ดดูก่อนเนาะ <laughs> ได้ปลาตะเพียนนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมหมุนเบ็ดเข้ามาดูแล้วกันว่ามันเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวนะครับ อยากให้ดูจัง อยู่คนเดียวอาจจะตะคุกตะขักหน่อยนะครับ แต่ว่า ว้าว ผมก็นึกว่ามันจะไม่ขึ้นมาบ่อผมแล้วเนี่ย ผมว่าอยู่ปลาตะเพียนผมหายไปในหมดเนี่ย สงสัยจะต้อง ทำการสูบน้ำแน่ๆเลย ต้องได้สูบออกสักวันแน่เลย อ่ะมาแล้ว ตะเพียน ไซส์กิโลของผมนะครับ ดูมันเล่นกับผมดิ ว้าว แม่ ดูดิ คือบ่อนี้มันมี ร่องน้ำเนาะที่ผมยังไม่ได้กั้นนิดนึงนะครับ แต่ผมก็คิดว่าไอตัวชะโดมันคงไม่ขึ้นมาเนาะ พอดีบ่อผมมันก็ติดกับ บ่อนี้มันขนาดไร่กว่าๆนะครับ แล้วก็ไปติดกับอีกบ่อนึง บ่อนึงเนี่ยขนาด3 ไร่กว่านะครับ แต่ว่าตรงนั้นมันตื้นเขินแล้วผมยังไม่ได้ เก็บรายละเอียดนะครับ ก็เป็นป่าต้นทูบต้นผือนี่ขึ้นเต็มเลย แล้วมันก็มี รอยต่อเนาะรอยต่อของคันบ่อเนี่ย ประมาณสัก1 วานี่แหละ ที่น้ำมันทะลุหากันได้เนาะ ก็สงสัยมันขึ้นมาตรงช่องไหนก็ไม่รู้แหละไอชะโดเนี่ย อ่ะก็รู้ละว่ามันมีตัวเนาะก็คงไซส์ใหญ่อยู่เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะเอาปลาดุกมาจัดการมันแล้วกัน ผมถึงว่านะ ปกติผมอ่อยเหยื่อปลาไปเนี่ยไอ้พวกปลายี่สกนวลจันทร์ไซส์ 3-4 กิโลจะมากินเบ็ดเร็วมากนะครับกับสวายนี่เนาะ เพราะว่าบ่อตรงนี้เนี่ยมี ปลาใหญ่เนี่ยไม่ต่ำกว่า 300-400 ตัวนะครับที่ผมปล่อยไปเนี่ย เพราะว่าผมเอาปลาไซส์อนุบาลจากอีกบ่อนึงเนาะบ่อหลังบ้านผมอะ อนุบาลได้ขนาดฝ่ามือบ้างรุ่นแขนบ้างเอามาปล่อยนะครับ ก็มีไซส์ใหญ่ๆไม่ต่ำกว่า 300-400 ตัวนะครับปลาเล็กอีกเยอะแยะนะครับปล่อยไป ก็รู้สึกว่ามันเงียบๆผิดปกติอยู่ <laughs> แต่ว่าก็รู้แล้วแหละว่ามันมีตัวเจ้าปัญหา ก็โอเคแล้วแหละ จริงๆปีนี้นะครับผมก็อนุบาลเนาะเท่าที่เห็นในคลิปผมอะ ผมอนุบาลที่บ่อหลังบ้านผมนะครับก็กะว่าให้ปลาพวกนั้น มันใหญ่ รุ่นไซส์ฝ่ามือและรุ่นแขนก็จะเอามาปล่อยที่นี่เนาะ แต่ว่าก็โอเคแล้วแหละรู้ว่ามันมีตัวเจ้าชะโดนี่ขึ้นมาเพราะว่า ผมไม่ได้ไปกั้นตรงร่องน้ำไหลนั่นแหละดูท่า มันก็อาจจะขึ้นมาตามช่องทาง เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ช่องทางธรรมชาตินั่นแหละแต่ว่า โอ้โห มันเล่นงานซะไอตะเพียนผมเนี่ยตัวนี้ก็ไซส์ไม่ถึงกิโลนะไซส์ครึ่งกิโล ที่เมื่อวานผมได้ถึงจะไซส์1 กิโลนะครับ ว้าว โอ้คงตัวใหญ่น่าดูนะเนี่ยคงไซส์แบบ ไม่ต่ำกว่า 4-5 กิโลนะเนี่ยไอชะโดตัวเนี้ย สรุปแล้วเนาะ ผมคงต้องเคลียร์บ่อนี้ทั้ง2บ่อเลยไอ้บ่อไร่กว่าตรงนี้ก็ เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์บ่อป่าผือนั่นก่อน เอา ก็จริงๆก็ นัดเพื่อนอยู่หลังปีใหม่นี่แหละเขาจะมา เคลียร์พื้นที่บ่อให้รื้อป่าผือให้แล้วก็คงต้องสูบน้ำออกนั่นแหละแล้วก็ เคลียร์ทำความสะอาดซะแล้วก็บ่อนี้เนาะบ่อนี้ก็คงต้องสูบน้ำออกเคลียร์หมดเลยแล้วก็ไปกั้นคันให้มันเรียบร้อยซะ ถ้าอย่างนั้นโอ้โหปล่อยปลาไปก็ไม่เหลือนะครับอย่างนี้ ว้าว <laughs> ผมก็นึกว่าจะได้ยี่สกนวลจันทร์หรือว่าได้สวายไซส์ 4-5 โลไปทำอาหารหน่อย อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้พามาดูว่า โอ้ฤทธิ์เดชของชะโดเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกัน บางทีเราก็ต้องดูหน่อยนะครับ ผมอุตส่าห์เนาะ อุตส่าห์อนุบาลที่บ่อหลังบ้านก่อนเพราะว่าอยากให้มันรอดปลาช่อนก่อน <laughs> ก็กล่าวว่ามันโตสักครึ่งฝ่ามือหรือรุ่นแขนรุ่นอะไรเนี่ยอนุบาลสักปีหนึ่งถึงจะมาปล่อยที่นี่ครับแต่ดูแล้วเนี่ยตะเพียนไซส์นี้น่าจะเป็นรุ่นที่ปล่อยไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับคือมันปล่อยแบบธรรมชาติเอาเนาะให้มันหากินเอง มันก็คงโตได้ประมาณนี้แหละใช่ไหมล่ะ แต่ว่าขนาดไซส์นี้ยังไม่เหลือนะครับ โอ้ อ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ <laughs> พามาดูทีแรกก็นึกว่าจะพามาดูปลาใหญ่นะนึกว่าจะได้ปลาใหญ่หน่อย แต่เจอแจ็คพอตไปอ่ะโอเคนะครับโอ้โหโหดร้ายจริงๆเลยชะโดเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนื้อหนังมังสาเขาก็เราก็ยังเอาไปทำอาหารได้อยู่นะครับ ก็คงจะเอาไปนึ่งนั่นแหละให้คุณแม่นึ่งทำอาหาร อ่ะโอเคครับคลิปนี้